ฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียง วันนี้เรื่องหวงรักเจ้านาย บทที่ เก้าจุดหนึ่ง ปลอดภัย อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ บทที่ เก้า ปลอดภัย ครอบครัวของเครซีและมารดาของแดเรน มานั่งรออยู่ที่หน้าห้อง ไอ ซี ยู อย่างพร้อมเพรียง แดนยังไม่กลับ ตัวเขายังคงชุ่มไปด้วยเลือด นั่งก้มหน้าประสานมือเข้าหากันแน่น ไม่พูดไม่จากับใคร เขาโทษตัวเองซ้ำๆว่าเป็นความผิดของตน ทั้งที่ไม่มีใครกล่าวโทษหรือด่าทอเขาสักคำ คำบอกเล่าจากคนสนิทของแดเรนทำให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นเหตุไม่คาดฝัน แดนทำดีที่สุดแล้วในการพาเธอมาโรงพยาบาล กว่าสามชั่วโมงที่ทุกคนเฝ้ารออยู่หน้าห้องผ่าตัดด้วยใจที่ไม่สงบ โดยเฉพาะแดเรนนั่งหน้าเครียดไม่พูดไม่จากับใคร ยิ่งได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นของคุณน้าก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดมาก ที่ทำให้ลูกสาวของท่านต้องตกอยู่ในอันตราย
อย่าร้องไปเลย ลูกไม่เป็นอะไรหรอก ร้องแบบนี้ได้พากันใจเสียไปหมด
บิดาของเครซีปลอบใจภรรยา บรรยากาศตึงเครียดมากพอแล้ว หากภรรยาของเขายังไม่หยุดร้อง อาจจะทำให้คนอื่นพลอยรู้สึกหดหู่ตามไปด้วย
ฉันทราบค่ะว่าลูกจะปลอดภัย แต่มันอดไม่ได้นี่คะ
มารดาของเครซีเช็ดน้ำตา พยายามปรับอารมณ์ให้เป็นปกติ แม้จะเชื่อมือหมอว่าสามารถรักษาลูกสาวของตนได้ แต่ก็อดสงสารไม่ได้ที่ต้องมาเจ็บตัว หล่อนไม่โทษใคร เพราะลูกสาวของตนโดดเข้าไปช่วยเอง และแดเรนก็คงไม่ต้องการให้เกิดเรื่องเช่นนี้ด้วย ตั้งแต่มาถึงยังไม่เห็นชายหนุ่มพูดจากับใคร เอาแต่นั่งนิ่งไม่ไหวติง สิ่งที่แดนพยายามเลี่ยงมาตลอด เพราะกลัวว่ามันจะเกิดขึ้น ในที่สุดมันก็เกิดจนได้ ชายหนุ่มไม่อยากมีพันธะ เพราะกลัวจะดูแลได้ไม่ดี จนกระทั่งเคซีทำให้เขาเปลี่ยนใจ ความผูกพันมันซึมลึก จนไม่สามารถตัดเธอออกจากชีวิตได้ แดนทำทุกทางเพื่อให้แคลร์ปลอดภัย แต่สุดท้ายก็พลาดจนได้
คุณหมอออกมาแล้ว
เสียงของมารดาเครซีทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น พุ่งตรงไปรุมหมอแบบอัตโนมัติ รวมถึงแดนด้วย เขาลุกขึ้นเป็นคนแรก ก้าวเดินไปสอบถามอาการคนในห้องอย่างห่วงใย
คนไข้เป็นยังไงบ้างครับ ปลอดภัยแล้วครับ ทีมแพทย์ผ่าตัดกระสุนออกแล้ว โชคดีที่เข้าไปไม่ลึก แต่คนไข้เสียเลือดไปพอสมควร ยังไงก็ต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู อีกสัก สองสาม วัน เพื่อเฝ้าดูอาการนะครับ
หมออธิบายให้ญาติคนไข้ฟัง
เข้าเยี่ยมได้เมื่อไหร่ครับ อีกสักพักนะครับ ตอนนี้ทีมแพทย์กำลังเคลียร์ห้องอยู่ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพยาบาลจะออกมาแจ้งอีกที หมอขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
แดนและทุกคนรู้สึกโล่งใจที่แคลร์ปลอดภัย เขาเดินมานั่งที่เดิม ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เพิ่งสังเกตว่าครอบครัวของแคลร์มารวมกันครบทีม รวมถึงมารดาของเขาด้วย จึงคิดจะเลี่ยงออกไปโทรศัพท์เพื่อให้เวลาครอบครัวของเธอได้อยู่ด้วยกันก่อน มารดาของเขาเดินมาตบบ่าเบาๆเป็นการให้กำลังใจ
ผมไม่เป็นไรครับมี ไม่มีใครโทษลูกหรอกนะ ผมทราบครับ ขอตัวก่อนนะครับ
แดนเลี่ยงไปคุยโทรศัพท์เพื่อติดต่อสารงานให้จบสิ้น ตอนที่พาแคลร์ออกมา เขาเห็นทีมของแซมเข้ามาช่วยจัดการที่เหลือ จึงอยากทราบสถานการณ์ในตอนนี้ว่าเป็นอย่างไร
ครับนาย เรียบร้อยไหม
แดนถามเสียงเย็นเยียบ ถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะไปฆ่ามันด้วยน้ำมือของตนเองโทษฐานที่ทำให้คนรักของเขาเจ็บตัว
ทีมคุณแซมเข้าไปชาร์จจับรวมพวกราดิโอนไว้ได้ทุกคนแล้วครับ
แกรี่รายงานอย่างรวดรัดได้ใจความ ในตอนที่เขาไปถึงสถานการณ์ก็คลี่คลายเรียบร้อยแล้ว ราดิโอนถูกคนของแซมจับเอาไว้เพื่อนำไปส่งทางการ และเก็บรวมหลักฐานทุกอย่างส่งต่อมาให้เขาเพื่อมอบให้กับเจ้านายอีกที
ดี ฝากจัดการที่เหลือด้วย ครับนาย
ดาเลนวางสายแล้วกลับไปที่เพนท์เฮาส์เพื่ออาบน้ำล้างคราบเลือดออกจากตัว ทุกพื้นที่ในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นของแคลร์ ภาพความทรงจำฉายชัดเข้ามาในสมอง กลายเป็นความผูกพันไปแล้วที่เขาต้องมีเธออยู่ข้างกาย ถ้าที่นี่ขาดเธอไป แดนคิดว่าตัวเองคงอยู่ไม่ได้แน่นอน เพียงแค่คิดว่าหากแคลร์โดนยิงที่จุดสำคัญ คิดแค่นั้นใจก็ปวดหนึบไปหมด สายน้ำชุ่มฉ่ำที่รินรดร่างกายไม่ได้ทำให้ความว้าวุ่นใจคลายลงเลย เขาจะวางใจก็ต่อเมื่อแคลร์ฟื้นแล้วเท่านั้น แม้จะได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าเธอปลอดภัย แต่ทว่าเคลซีก็ยังไม่ฟื้นเพราะหลับไปด้วยฤทธิ์ยา เมื่อชำระล้างคราบเลือดจนสะอาดเรียบร้อย ดาเลนออกมาแต่งตัวและกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง เคลซียังอยู่ในห้องฉุกเฉิน ฉะนั้นจึงเข้าเยี่ยมได้ตามเวลา เมื่อกลับมาอีกครั้ง ครอบครัวของเธอกลับไปแล้ว รวมถึงมารดาของเขาด้วย ดาเลนเข้าไปใส่ชุดปลอดเชื้อ แล้วเข้าไปเยี่ยมคนรักที่หลับไหลไร้สติ เขากวาดสายตามองอย่างละเอียด ใบหน้าเธอช่างซีดเซียว เหมือนไร้เลือดหล่อเลี้ยงร่างกาย สายท่อพลาสติก ระโยงระยางเต็มไปหมด เมื่อมองเลยไป เห็นอัตราการเต้นของหัวใจที่เป็นปกติ ผ่านกราฟที่แสดงบนหน้าจอ เขาเอื้อมมือไปกุมมือเล็กอย่างระมัดระวัง มืออีกข้างปัดปอยผมที่ปลกลงมาบนใบหน้า ก้มลงกดจูบที่หน้าผาก ส่งผ่านความรักไปกับสัมผัส เขายืนกุมมือเธอไว้ไม่ห่างจนกระทั่งหมดเวลาเยี่ยม ดาเรนไม่ได้กลับไปที่เพนท์เฮาส์ แต่เขานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ตลอดสามวันที่ผ่านมา แค่กลับไปอาบน้ำ แล้วก็มาที่โรงพยาบาล เพื่อนั่งเฝ้าหน้าห้องแบบนี้เสมอ เขาเยี่ยมทุกครั้งที่สามารถทำได้ โดยมีครอบครัวของแคลร์แวะเวียนมาเป็นประจำทุกวัน จนกระทั่งถึงวันที่เคลซีได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู และถูกย้ายไปยังห้องพิเศษ หญิงสาวยังคงไม่รู้สึกตัว แต่มีการตอบสนองที่ดีขึ้น คณะแพทย์ลงความเห็นว่าคนไข้ไม่มีอาการแทรกซ้อน จึงอนุญาตให้ย้ายมายังห้องพิเศษ เพื่อทำการรักษาต่อจนกว่าจะหายดี ห้องพิเศษค่อนข้างกว้าง และมีพื้นที่ให้แดเรนได้นอนเฝ้าบนโซฟา เขาสั่งให้คนสนิทนำเสื้อผ้ามาให้ และอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่เลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปมา ชายหนุ่มทิ้งทุกอย่างเพื่อมาเฝ้าดูอาการของคนรักอย่างใกล้ชิด ไม่ได้ทำเพราะเขารู้สึกผิด แต่เป็นเพราะเธอคือคนสำคัญ เป็นสิ่งล้ำค่าในชีวิตที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ แดนอยากให้แคลร์ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นเขาเป็นคนแรก คืนนี้ก็เหมือนเดิม ก่อนที่จะพักผ่อน เขาเช็คความเรียบร้อย ทาบหลังมือเข้ากับหน้าผากเพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย เช็คอัตราการเต้นของหัวใจผ่านหน้าจอ สุดท้ายก้มลงจูบหน้าผาก แล้วก็ซิบบอกให้เธอรีบกลับมาหาเขา ระหว่างที่วางมือเล็กลงรู้สึกได้ถึงแรงกระตุกเบาๆนิ้วของแคลร์เคลื่อนไหว ปากของเธอพึมพำบางอย่างที่แผ่วเบาเกินจะจับใจความได้
แคลร์ได้ยินพี่ไหม
ดาเรนถามแล้วบีบมือเธอเบาๆเพื่อเช็คว่าไม่ได้คิดไปเองเธอกำลังตอบสนองเขาอยู่ เคลซีพึมพำอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ออก แดนจึงเอื้อมมือไปกดกริ่งข้างเตียงเพื่อเรียกพยาบาลเข้ามาดู ไม่เกินนาทีเจ้าหน้าที่เข้ามาพร้อมคุณหมอ แดเรนหลีกทางให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจอย่างสะดวก แคลร์มีการตอบสนองที่ดีเธอรู้สึกตัวและเริ่มลืมตาขึ้นช้าๆ
คนไข้เห็นหมอไหมครับ
นายแพทย์เจ้าของไข้ ลดไฟฉายลงเมื่อเห็นว่าเธอลืมตาแล้ว
ค่ะ
เสียงของแคลร์แหบแห้งเหมือนทะเลทรายที่ขาดน้ำ เคลซีรู้สึกปวดตาเพราะแสงในห้องสว่างจ้าไปหมด กระพริบตาถี่ๆเพื่อปรับโฟกัส ในขณะที่สมองยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์นัก
ม่านตาเป็นปกติ ตอนนี้คนไข้รู้สึกอย่างไรบ้างครับ หิวน้ำค่ะ
เหมือนเธอไปอยู่ที่ไหนมาสักแห่งที่แห้งแล้ง ปากคอแห้งผากไปหมด กลืนน้ำลายแทบจะสำลักความฝืดเคือง เมื่อมองไปรอบตัวก็พบว่ากำลังอยู่บนเตียง ที่ข้อมือมีสายน้ำเกลือห้อยอยู่
รู้สึกอย่างอื่นอีกไหมครับ เช่นปวดหัวหรืออยากอาเจียน ไม่ค่ะ โอเคครับ คนไข้อาการปกติดี อาจมีอาการปวดแผลในช่วงนี้ เดี๋ยวหมอจะไปจัดยาเพิ่มมาให้ หมอขอตัวก่อนนะครับ
เมื่อตรวจอาการเรียบร้อยแล้ว คุณหมอก็ออกไปจากห้อง แดนเดินเข้ามาข้างเตียง แล้วกุมมือเธอไว้อย่างแผ่วเบา มืออีกข้างลูบศีรษะเธออย่างทนุถนอม เขาคลายความกังวลทั้งหมด เมื่อเห็นว่าแคลร์มีสติ ลืมตาขึ้นมาพูดกับเขาได้
พี่แดน ดื่มน้ำก่อนนะ
แดเรนหันไปรินน้ำใส่แก้วแล้วปรับเตียงนอนให้อยู่ในองศาที่ทำให้แคลร์ดื่มน้ำได้ถนัดมากขึ้น เขายกแก้วขึ้นป้อนเธออย่างระมัดระวัง
ขอบคุณค่ะ แคลร์หลับไปนานแค่ไหนคะ
สติสัมปชัญญะเริ่มกลับมาทำงานอย่างสมบูรณ์ เธอจำได้ว่าตัวเองถูกยิง และน่าจะรอดตายมาได้ถึงฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
ห้าวันแล้ว ห้าวัน
มีหน้าเล่าถึงรู้สึกหมดเรี่ยวแรง ตอนนี้เหมือนคนไร้แขนไร้ขา พอนอนนานเกินไป
พี่แดนคะ แคลร์ยังรู้สึกง่วงอยู่เลยค่ะ
อาจเป็นเพราะฤทธิ์ยาและอาการบาดเจ็บ จึงทำให้เคซียังคงอ่อนเพลียอยู่
งั้นพักผ่อนนะ พี่จะอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอ
แดนกุมมือเธออีกครั้งแล้วมองด้วยสายตาอ่อนโยน
พี่แดนคะ แคลร์ขอโทษนะคะ
พูดได้แค่นั้นเธอก็หลับตาลง แดนไม่คะยั้นคะยอให้เธอลุกขึ้นมาคุยกับเขา แต่ปล่อยให้หญิงสาวได้พักผ่อน โดยที่มีเขานั่งเฝ้าไม่ห่าง จนกระทั่งฟุบหลับไปอย่างไม่รู้ตัว เป็นเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงแดดลอดเข้ามา แคลร์กระพริบตาทีๆ แล้วมองบรรยากาศรอบข้าง เธอเห็นดาเรนนอนฟุบหน้าอยู่ที่ข้างเตียง ในขณะที่ยังกุมมือเธอเอาไว้อยู่ ก่อนหน้านี้ที่ได้สติ เธอยังรู้สึกเหมือนกึ่งฝันกึ่งหลับ แต่ตอนนี้เธอรับรู้ได้มากแล้วว่าไม่ได้ฝันไป ดาเรนเฝ้าเธอไว้ตลอดทั้งคืน
พี่แดน หืม ตื่นแล้วเหรอ
แม้เสียงเรียกจะแผ่วเบามาก แต่ประสาทสัมผัสของเขาไว เมื่อได้ยินเสียงเรียกก็ตื่นในทันที เห็นคนตัวเล็กกำลังจ้องเขาตาแป๋วอยู่
ค่ะอะ ปวดแผล
แคลร์พยายามขยับตัว แต่รู้สึกปวดหนึบจนต้องนอนนิ่งๆตามเดิม
ค่อยๆนะ เดี๋ยวพี่ปรับเตียงให้
ดาเรนปรับเตียงขึ้นเพื่อให้หญิงสาวนั่งได้อย่างถนัด แคลร์ค่อยๆขยับตัวตะแคงข้าง เพราะเธอปวดแผลที่หลัง แต่เหมือนร่างกายจะไร้เรี่ยวแรง ขยับได้นิดหน่อยก็กลับไปนอนแหมะตามเดิม แดนจึงช่วยพยุงร่างเล็ก แล้วใช้หมอนดันช่วงหลัง เว้นส่วนที่เป็นแผลเอาไว้เพื่อไม่ให้กดทับ
ขอบคุณนะคะ เจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่า ปวดหัวไหม ไม่ค่ะ แต่ แต่ว่าแค่รู้สึกเหมือนเป็นง่อยเลย พอนอนนานเกินไป เย็นนี้หมอจะมาตรวจอีกครั้ง คงให้ทำกายภาพ พี่แดนเฝ้าอยู่ตลอดเลยเหรอคะ อืม เดี๋ยวพี่ขอโทรแจ้งที่บ้านก่อนนะ
เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ายังไม่ได้โทรไปที่บ้านของแคลร์เพื่อให้ผู้ใหญ่รับทราบเลยว่าเธอฟื้นแล้ว แดนเดินไปหยิบมือถือที่โซฟาแล้วโทรไปที่บ้านของแคลร์แจ้งว่าหญิงสาวฟื้นแล้ว จากนั้นก็วางสายและกลับมานั่งข้างๆเคลซีจับมือเธอไว้ไม่ห่าง
อีกสักพักคงมากันแล้ว พี่แดน แคลร์ขอโทษนะคะ พี่ตกใจหรือเปล่า มากกว่าตกใจคือแทบขาดใจ ห้ามทำอะไรแบบนี้อีก
เขายกมือน้อยขึ้นมาทาบแก้มของตัวเอง เพียงแค่นึกถึงภาพที่เคลซีเอาตัวเข้ามารับกระสุนแทน ใจก็ดิ่งลงไปที่ตาตุ่มทันที
แคลร์ขอโทษค่ะ ตอนนั้นแคลร์ไม่ได้คิดอะไรเลย จึงทำแบบนั้นลงไป
ตอนนั้นเธอคิดแค่ว่า ถ้าแดนโดนยิงเขาอาจตาย จังหวะนั้นไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น แค่ไม่อยากให้เขาตาย โดยไม่ได้คิดว่าการทำแบบนั้นอาจทำให้เธอตายได้
อย่าแลกชีวิตแบบนี้อีก สัญญากับพี่ได้ไหม ค่ะ แคลร์จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เจ็บแทบตาย แถมหลับไปหลายวัน เคลซีไม่อยากมีประสบการณ์แบบนี้อีกแล้ว ไม่รู้ต้องนอนเป็นผักไปอีกนานแค่ไหนกว่าจะออกจากโรงพยาบาลได้
เด็กดี พี่กลัวมากเลยรู้ไหม กลัวเธอจะไม่ฟื้น
ดาเรนสารภาพความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา เขาได้เรียนรู้แล้วว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าหากแคลร์ถูกยิงโดนจุดสำคัญ เขาคงไม่มีโอกาสได้พูดอะไรกับเธอแบบนี้
พี่แดน
เคลซียกมือขึ้นลูบใบหน้าของเขา เธอเองก็กลัวเหมือนกัน กลัวจะไม่ฟื้นขึ้นมา เห็นหน้าคนรักแบบนี้อีก
แพรจะไม่ทำเรื่องเสี่ยงแบบนี้อีก พี่แดนก็ต้องเลิกเสี่ยงด้วยนะคะ
แคลร์คงอยู่ไม่ได้ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับเขา
พี่จะคุยกับลูส วางมือจากเรื่องเสี่ยงทั้งหมด
ความสูญเสียมันน่ากลัว เขายอมวางมือจากเรื่องเสี่ยงเสี่ยง เพื่อมีชีวิตที่ดีกับคนรัก ทำให้เธอปลอดภัยและอยู่ด้วยกันไปจนสุดบั้นปลายของชีวิต
ขอบคุณนะคะ
เคลซียิ้มหวานให้คนรัก ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรต่อ ประตูห้องก็ถูกเปิดออก ครอบครัวของเคซีและดาเรนมากันครบ เพื่อเยี่ยมไข้แคลร์ พวกเขารีบออกมาทันทีที่ดาเรนแจ้งข่าว แดนถอยห่างเพื่อให้ครอบครัวของเธอได้สอบถามอาการ เคลื่อนตัวไปนั่งที่โซฟา ประจวบเหมาะกับมีข้อความเข้ามาพอดี เป็นข้อความจากเพื่อนๆของเขาที่รู้ข่าวว่าเคลซีถูกยิง แดนตอบกับเพื่อนๆว่าคนรักของตนฟื้นแล้วและปลอดภัยดี
เรื่องหวงรักเจ้านายมีแบบ audiobook ใน MEB Market แล้วนะคะ ใครที่อยากฟังแบบยาวๆ ไม่มีโฆษณาคั่น หรืออยากฟังเวอร์ชันเต็มที่ไม่ตัดเลิฟซีน สามารถคลิกซื้อได้ที่ลิงก์ในรายละเอียดเลยค่ะ